ตอนนี้เราอยู่กันที่ดรีมเวิลด์ครับสวนสนุกแห่งความฝัน โลกแห่งความฝันที่นี่ ตอนนี้ 11 โมงร้อนมาก เราก็เข้าไป มาเข้ามานะครับเดี๋ยวเราจะมาขึ้นนี่ฮะ เราจะไปในสุดก่อนเพราะว่าที่นี่มันเป็นสี่เหลี่ยมดิ่งเข้าไป ไปดูข้างในสุดเครื่องเล่นข้างในสุดเราจะต้องขึ้น cable car ใช่ไหมครับ
ครับ
มาขึ้นมา cable car ต้องต่อคิวนิดนึง
กระเช้าแล้วกี่คนน่ะ
ได้สี่
อันนี้เราไม่ได้ไปต่างประเทศนะคะ อย่าคิดว่าเราไปต่างประเทศนะคะ
เฮ้ยอันนี้ลงเล่นได้ปะ
นี่เราจะนั่งกระเช้าเราอยู่ต่างประเทศปะคะ
ขึ้นได้
ไม่แล้ว
แล้วพูดเฟอร์เจอร์โซ่มันทำหน้า
ไม่แล้วนี่เสียตังค์ปะ
เกมพลิก
นั่งฝั่งไหน
ระวังระวังลุกแล้ว
คืออะไร มึงจับทำไมไม่ใช่รถเมล์จะไม่ใช่รถเมล์อุ้ยสูงอะพี่เลินนี่ดูดิ
นี่คือดรีมเวิลด์
ดูดิพี่เลิน
และนี่คือเรียวเวิลด์
อุ้ยไม่อยากหันมองข้างหลังเลยกูเสียว
เรี ยวเวอร์ ดูข้างหลังสิ
ไม่เอาไม่กล้ามองเดี๋ยว
แล้วบอกว่าจะขึ้นเครื่องบิน
ไม่หาอะไรกูขาสั่นเนี่ย
ยืนไหม
ไม่เอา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 
ไม่ยืนไม่ใช่เขาไม่ให้ยืน
อ๋อพี่เลิน
คือเขาห้ามเอาออกไป
พี่เลิน บายวิดีโอ อันนี้กระเช้าเมืองไทยนะคะ ดูกระเช้า
เนี่ยบ้านยักษ์
ไม่กล้าหันมองข้างหลัง
มองไกลๆไปทางนู้นดิ
นู่นดูทางนู้นเห็นข้างหลังไหม
จะลึกเข้าไปเนี่ย บ้านยักษ์ทำไมวะทำไมต้องบ้านยักษ์ด้วย
ตรงไหนอันนี้วิวข้างล่างเหรอโอ้ไม่กล้ามองข้างล่างเสียว
มองไปสิ
ไม่เอาไม่กล้ามอง
แล้วบอกจะขึ้นเครื่องบิน
กูนั่งแข็งเลยเนี่ยกู
อันนี้บ้านผีสิงนะจะไม่ผิด
สาม
ไหน
เดี๋ยวพร้อม
มันจะกระตุกแล้วนะ
สาม
อะไรคืออะไร
สอง
หนึ่ง
ก็คือมัน
เนี่ย
จะย้อยไปเรื่อย
หนูเล่นในนี่ไปอ่ะ
จะย้อยอะไรวะ
ไอ้พวกหวาดเสียวอยู่ ก็เรียวเวอร์
เรียวเวอร์เรียวเวอร์
ๆจริง คนเล่นมาเขาก็นั่งกลับก็มี
เสียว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 
ส่วนใหญ่เขาจะเดินกลับเฮ้ยถ่ายรูปมานี่กัน
ตอนนั้นสวยนะ
เฮ้ยให้ระวังระวังแม่
เดียว พ่อมึงต่อเร็วๆ
เปิดเลนไม้ก่อน
แม่
อ๋อเราจะนั่งกลับไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
นั่งวนไง
นั่งเล่นอ่ะ
วนไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวขากลับเราก็กลับได้นะแต่เราจะไม่ได้เดินเล่นนะสิ
มันต้องเดินกลับ
ก็มาอีกรอบหนึ่งอ่ะ
เอาให้เล่นแค่ครั้ง
หิมะเมืองหิมะ เย็น ข้างในเย็นจริง
ไปไหนอ่ะ
เขาใส่ให้ถอดรองเท้า
แล้วถอดรองเท้าตรงไหนอ่ะ
นี่
เราจะต้อง ใส่ชุดแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อน
เราก็มีถุงเท้าแล้วนี่
หิมะ
แล้วไอ้เด็กไอ้นี่ใส่ในกระเป๋า
เข้าหิมะ มีที่ฝาก
เอากระเป๋าใส่ไว้ในกระเป๋าไหม
มันเข้ามาในห้องฟิตแล้ว
อ่ะถ่ายแล้ว
โอ้ยเย็นมากเย็น
ถ่ายเยอะ
อุณหภูมิติดลบไง
เกินอ่ะ อุ้ยหนาว
ไป
อุ้ยทำไมตรงนี้มันเย็นแล้วอ่ะ โห เอากระเป๋าวางก่อนไหม
เอ้ยอย่าเพิ่ง จะขึ้นไปแล้ว
เฉพาะเด็กก็คือครับผม
<laughs> ไปเก็บของก่อน เก็บของก่อน
ดูพระราชท้องแช ก็
เป็นตัวอะไรครับ
แมวน้ำ แมวหิมะ
หนาวมากหนาวเกิน <laughs> ประมาณ 0.5 องศา
เท่าไหร่นะ
นู่น 0.5 โอ้ยเนี่ยถ่ายตรงนี้หน่อย จะออกแล้วไม่ไหวแล้ว
สู้ๆนะบาน บานโคตรเก่งเลยอะเล่นทอร์นาโดอะ บานต้องกรี๊ดแน่ๆเลย แม่พี่โอ
สวัสดีครับรอบใหม่นะครับขอต้อนรับเข้าสู่เครื่องเล่นทอร์นาโดครับ
พ่อเลินไม่กล้า โอโต้กล้า
ใช้เวลาเริ่มสู้ประมาณ3 นาที
ไม่โต้มันกล้า
นะชั่วโมงนี้เพียง2นาทีหยุดจอด1นาทีครับศีรษะพิงด้านหลังนะครับไม่ก้มหน้านะครับ นั่งสบายๆครับธรรมชาตินะครับกระบอกเสียงเลี้ยวลงออกมานะไม่เกร็งนะ
กระดาษ เก็บดีๆ กระดาษอะ ใส่กระเป๋ากางเกง
คือกล้ามใหญ่ สูดลมหายใจเข้าตลอดเวลา คนเกร็งเกินไปปวดกล้ามนะครับไม่ดีเนาะ ชูมือปล่อยมือโยกขาใส่ขาสบายๆระบบล็อกไปแล้วก็คือล็อกนะครับจนจบรอบครับไม่เปิดนะครับ
เดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวมันหลุด เดี๋ยวมันหลุดนะ
โต้โต้
ไอ้โต้ ไอ้โต้ลูกแม่ ไอ้โต้ลูกแม่ ไอ้โต้ลูกแม่มันนั่งคนเดียวด้วยไอ้โต้ลูกแม่โอ้ยกลัวไม่เอาอ่ะกลัว กลัวไอ้โต้อ่ะ ไอ้แม่กลัว พี่เลินหนูกลัว
ใส่แว่นด้วยเหรอ ใส่แว่นไปด้วยเหรอ
มันใส่แว่นด้วยแว่นมันจะหลุดเปล่า
ใส่ทำไมวะเนี่ย
ไอ้แว่นมันจะหลุดไหมพี่เลินหนูกลัว
มันจับอยู่มันจับแว่นอยู่
พี่เลินหนูกลัวมันสูงเกินไปอ่ะ ไอ้โต้โอ้ยไม่เอาไม่เอา ให้มันลงมาเดี๋ยวนี้เลยพี่เลิน
เอ้ยจะลงมาได้ยังไงล่ะ
โอ้ยเลิกเลิกได้แล้วเลิกเลิกไอ้เหี้ยลูกกู โอ้ยตายแล้วลูกกู โอ้ยมันสูงเกินไปอ่ะ แว่นน่ะแว่นมันจะเป็นยังไงอ่ะแว่นน่ะ พอแล้วพอแล้ว โอ๊ยลูกกูตายแล้วลูกกูแว่นอ๋อมันถอดแว่นด้วยโอ้ยมันจับแล้วมันจับอีกแล้ว
ทำอะไร
มันถอดแว่นออกมาแล้วมันก็มือมันปล่อยออกมาไง
อ๋อ
โอ้ยเสียวอ่ะ
ขาตัวเองอย่าไปเกรงครับค่อยๆหยุดจอดลง ผ่อนคลายสบายๆขอบคุณครับ
โอ้ โตอยู่ไหน โอ้ไงบาน
โอเคทุกตัวผลักด้านลงให้ที่สุดครับจะได้ออกง่ายๆครับ ทางออกด้านซ้ายมือครับอย่าลืมครับสิ่งของที่วางไว้ตรวจเช็คกันด้วยครับผลักดันขึ้นที่สุดจะได้ลุกออกง่ายๆนะครับใครที่มีอาการเวียนศีรษะที่นี่มีแอมโมเนียครับประคอได้นะครับ
เก่งจริงๆเลยลูกกู เอาลงไม่ถูกแล้วมึงลงทางไหนอะ
ฮัลโหล ใครอยู่ข้างหลังไหมครับ
เฮ้ยโอ้โห
แอมโมเนียไหม
ไม่อ้วกด้วยไงล่ะ โคตรแมนอะ
ลงมาด้านล่างด้านล่าง
ไม่เวียนหัวด้วย
หายไปแล้ว
โอ้ย
โคตรมัน
<laughs> เขาใส่แล้วเขาก็ถอดไงโอ้โตเก่งมากอ่ะ นี่พี่โอบอกพี่โอเสียดายใช่ป่ะ
อะไรนะ
<laughs> พี่โอ
อะไรนะ
เสียดายใช่ป่ะพี่โอไม่ได้ขึ้นอ่ะ <laughs>
ลืมด้วย ไม่
ไอ้สัตว์หัวยิกๆเลย
ลืมตาเพราะว่ามันนั่นไง
ขับมาหากล้องด้วยนะ
หมุนซ้ายนะครับหมุนซ้ายเยอะๆนะครับซ้าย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 อยู่ซ้ายซ้ายซ้าย
<laughs> อ๋อสวยสวยสวย สวยโอ้โหชน เอาไปบายไปบายปะ
เปลี่ยนคันเร่งแล้วหมุนซ้ายนะครับซ้ายซ้ายเยอะๆหมุนไปเลยหมุนเลยเกียร์ค้างไว้หมุนมา หมุนมา
มันชนกันเอง มันไล่ชนกันเอง พี่จะต้องไปรักษาฟัน ฟันติดแดงทั้งคู่ด้วยนะ แม้กระทั่งผียังจะโกงแอบดูไพ่เขาเลยนะเนี่ย ดูไอ้บ้านแอบดูไพ่ใหญ่ เมื่อกี้บ้านผีสิง
แล้วก็ตอนลง
มือมันแทบจะแบบ
เล่นรถไฟอวกาศ
มันคล้ายๆเหมือนไอ้เนี่ยเลยเหมือนไอ้รถไฟตีลังกา
เหมือนเลยแต่มันแค่มองไม่เห็นเอาก็เล็กกว่า
เลยแต่มันอยู่ในที่มืด
โอ้โคตรเสียวไส้
ก็เหมือนตีลังกาเลยอ่ะ
สนุกมาก
ยังไม่หายขาสั่นเลยขามันแบบไม่มีแรงอ่ะ เดี๋ยวมานี่ต่อ Super Splash อันนี้เปียกหน่อยๆ เฮ้ยเอาแล้ว เฮ้ย เปียกกันเลย
สรุปว่ายังเปียกไม่สะใจ อ้าว สรุปว่ายังเปียกไม่สะใจใช่ไหม
อันนี้ไม่มีอะไรเลย
มีเพิ่มไหมครับไม่มีไปแล้วนะ ต่อไปนะครับ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
มึงโทษก่อนเลยคนแรก
โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยว
ปิดพอดี
เฮ้ย โอ้ย
เต็ม
ไม่น่าเลย
มันเปียกมากกว่าอันนั้นอีก อันนั้นแค่เปียกน้อย
ก็เห็นเล่นอันนั้นเล่น Super Splash แล้วไม่สะใจ
ร้อนแล้วไง
จบแล้วฮะ ชื่อชุ่มฉ่ำ กี้เล่น เขาเรียกอะไรนะแกรนด์แคนยอน
แต่ว่า
จริงเราเล่นอีกหลายอย่างรถไฟ ตีลังกาแบบว่าอยู่ในที่มืดแล้วก็ Super Splash คือแบบ <laughs> อย่างมันเลย เดี๋ยวตอนนี้ก็บ่าย 3แล้วครับเดี๋ยวจะล่องกลับแล้วก็คือเดินออกไปมีสถานที่ถ่ายรูปเยอะมากที่นี่ ดูได้ยินเสียงชัดหรือเปล่าเพิ่งลงน้ำมา
เราเฟืองหิมะนี่ก็เยอะแล้วไฟ เฟืองหิมะกูจะทำ
ค่าเข้ามันถึงได้แพง
ไม่ใช่ละ ตอนแรกมันก็จะเคาะ แล้วได้
เอาแล้ว
นี่ไม่เอาแล้วเวียนหัวไวกิ้ง ทิ้งเลย
โคตรเสียดาย
เออน่าจะมี พี่โอเราดูพี่โอไม่เล่นน่ะ
ไม่เอาไม่กล้า
บอกแล้ว แต่มันเล่นได้รอบเดียว
น่ากลัวเกิน
วายให้กิ้งวายให้กิ้งกิ้งอยู่ไหน
โอเคเดี๋ยวเดินล่องไปดูอะไรต่างๆนานากัน
จุดไหนเหลืออะไร
ไวกิ้งเดินไปทางนู้น
บ้านยักษ์สุดท้าย
บ้านยักษ์ก็ทางนู้นเราล่องกลับอย่างเดียวเลยห้องน้ำอยู่แถวนี้ ไป
นั่นด้วยใช่ไหมไวกิ้งอยู่
ไวกิ้งกับต้นอะไรดี เคยเล่นแล้วเนี่ย
เอาใหม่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  แหมจะถ่ายก็ไม่บอก
เคปแคปเอาแล้วกันนะถ่ายวิดีโอไว้ นะครับที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่ที่ไหนฉันไม่รู้เลยฉันโดนหลอกมา